นี่ครับ เพลี้ยจักจั่นเยอะมากนะครับเนี่ย จักจั่นเยอะเลยนะครับ เขาก็จะดูดน้ำเลี้ยงจนหมดเลยอะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวกระทบร้อนกระทบหนาวค่ะ แล้วก็มีผลกระทบกับข้าวของเราโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็จะเกิดปัญหาค่ะ และปัญหานั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมรับฟังในคลิปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลุงตีตะวันแดงนะครับจะมาเตือนภัยพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่หว่านข้าวระหว่างเดือนมกราหรือปลายเดือนธันวานะครับ ตอนนี้ข้าวก็อยู่ประมาณอายุ 70 วันหรือ 80 วันข้าวออก หรือข้าวอาจจะก้มแล้ว หรืออาจจะกำลังตากดอกกันนะครับ ในเดือนมีนานี้นะครับ จะมีโรคเพลี้ยระบาดนะครับ เพลี้ยจักจั่นนะครับ คือเป็นเดือนที่ร้อนนะครับ เพลี้ยจักจั่นตั้งแต่ต้นเดือนมีนา มาเนี่ยครับ จะมีเพลี้ยระบาดเรื่อยมาเลยนะครับ แต่ตอนนี้ระหว่างกลางเดือนมีนาไปเนี่ยเพลี้ยจะระบาดมากนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับหันมันเดินตรวจแปลงนานะครับมันแหวกนะครับแหวกเข้าไปเนี่ยสัก3 วา 5 วาแหวกเข้าไปเป็นช่องนะครับ แล้วก็ เคาะโคนดูนะครับ ถ้ามีเพลี้ยจะมีตัวเพลี้ยร่วงนะครับ ที่พีร่วงลงไปในน้ำนะครับ มันตรวจกันนะครับ ถ้าใครเป็นนะครับ ให้รีบกำจัดนะครับ อย่าปล่อยให้เป็นเยอะ เพราะเดี๋ยวเขาจะระบาดแล้วเขาจะกินดูดน้ำเลี้ยงจนข้าวเราไม่ได้ผลผลิตนะครับ ข้าวเราจะรวงแห้งไปเลย นะครับ หายามาป้องกันนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าหว่านช่วงเดือนมกรามา ให้ทำวิธีที่ทำให้ดินแห้งนะครับ อย่าให้ดินนิ่มนะครับ เพื่อที่ให้ข้าวเราต้นแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ เราทำให้แบบดินแห้ง อย่าให้ดินหล่มนะครับ ข้าวเราจะต้นแข็งต้นแก่งนะครับ หรือไม่ก็เราฉีดฮอร์โมนใช้พวกอินทรีย์มานะครับ มันจะต้นแข็งกว่าพวกใช้เคมีนะครับ การใช้เคมีใช้ทำให้ข้าวต้นนิ่มนะครับ เวลาเป็นเพลี้ย จะระบาดได้ง่ายนะครับ เพราะข้าวเขาจะต้นนิ่ม จะกินดูดน้ำเลี้ยงง่าย เพราะว่ามันนิ่มนะครับ ถ้าใครทำก็คือทำแบบเปียกๆแห้งๆนะครับ เพื่อที่ให้ข้าวเราต้นแก่งเวลาฤดูที่เป็นเพลี้ย เราจะได้ไม่ระบาดนะครับ เราป้องกันได้ง่ายนะครับ โดยที่ไม่สูญเสียกับผลผลิตของเรา อันนี้เตือนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เพลี้ยระบาดเพราะอากาศร้อนจัด ถ้าเป็นยังไงก็หมั่นเดินดูแปลงนาแล้วก็ถ้าเป็นก็รีบกำจัดกันนะครับ เพื่อที่ให้ผลผลิตเราจะได้ไม่เสียเยอะนะครับ ครับ ขอบคุณครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ